สวัสดีครับสวัสดี FC เสี่ยนุ้ยบุรีรัมย์ครับผม วันนี้พาคุณปู่มาหาหมอนะครับ คุณปู่ป่วยครับป่วย ระบบไฟรวนครับ เดี๋ยวให้ ช่างมาดูครับ วันนี้เราอยู่ที่ อู่ช่างชายไดนาโมครับ อำเภอกระสังบุรีรัมย์นี่ครับ เดี๋ยวเราจะเปิดประตูก่อน เดี๋ยวมาดูว่า คุณปู่เป็นไรครับ คุณปู่ก็ งานเข้าครับไฟไม่ติด ทั้งไฟหน้าไฟเลี้ยวใช้ไม่ได้ครับเดี๋ยวให้ช่าง ลองเช็คดูก่อนนะครับว่า อาการป่วยหนักไหมนะครับ จะต้องเข้าโรงพยาบาลใหญ่หรือเปล่านะ ตอนนี้ช่าง เฮ้ยช่างชื่ออะไรนะ ฮะ
เฮ้ย
ช่างอะไรนะ
เมตร
ฮะ สุเมธช่างสุเมธครับ <laughs> พามาดู เดินระบบไฟยังไงเอาให้ชัวร์นะ เพราะว่า เดี๋ยวออกงานไปเดี๋ยวงานเข้าครับ อีกไม่กี่เดือนครับเดี๋ยวก็จะถึงฤดูการเก็บเกี่ยวแล้ว นี่ ช่างสุเมธครับช่างสุเมธ โอ้ ไฟหน้าติดแล้วครับพี่น้อง <laughs> ไฟหน้าใช้ได้แล้ว อันนี้เขาเรียกไฟต่ำนะ ถ้าสองดวงเดี๋ยวไฟสูง ฝากไว้ยัง FC ครับเข้ามาแล้วก็ กดติดตามกันด้วยนะ ยังไงก็ฝาก เทรลเลอร์คุณปู่ไว้ในอ้อมใจด้วยนะครับตอนนี้ช่างสุเมธก็ กำลังเช็คไฟอยู่นะ เดี๋ยวผมจะแยกครับไฟหรี่กับไฟหน้านี่เอาออก เดี๋ยวแยกสวิตช์ครับ แยกสวิตช์ปิดเปิดเลยไฟหน้าไฟหรี่ เพราะว่าถ้าเราไม่แยกนี่ มันกินแบตเตอรี่ครับ กินแบตเตอรี่ อ่ะนี่ ก็ดูชื่อร้านนะครับนะ ช่างชายไดนาโมมอเตอร์นะครับ โอ้หูช่างชายนี่ มีอะไรครบครันเลยครับ ซ่อมระบบได มีจำหน่ายอุปกรณ์ ไฟฟ้าแทบจะทุกอย่างครับ นี่ครับ โอเคครับ อุปกรณ์นะครับอู่ช่างชาย โดยมากก็จะเรื่องไดครับไดชาร์จ ไฟไม่ชาร์จ ไฟไม่ติด ระบบไฟเลี้ยวระบบไฟอะไรใช้งานไม่ได้ก็ มาที่อู่ช่างชายได้ครับ อยู่ที่อำเภอกระสังครับ แยกระกานะครับ ตอนนี้ลูกค้าก็เอา ปั๊มมอเตอร์มาเช็คครับ รู้สึกว่าจะพันใหม่นะครับนะ นี่ พันใหม่ด้วยครับ เอามาดูคนปูบ้าง โอ้ ไฟใช้ได้นะครับ โอเคโอเคสองแล้ว จิตจาดแล้วครับจิตจาดเลย โอเค เดี๋ยวมาดูช่างเขาทำอะไรบ้างครับ พามาดูเครื่องมือช่างครับนะ โอ้นี่ตัวนี้ของทำมาหากินเลยครับเนี่ย เขาเรียกว่า ไฟวิเศษครับ เอาไปจิ้ม กับตัวไหนจิ้มกับ ขั้ว ที่เป็นขั้วบวก แตะดูไฟก็จะสว่าง ใช่ไหม นี่ ถ้าเกิดว่าเป็นขั้วบวกใช้งานได้ก็จะสว่างครับ นี่ครับ เอาไป ทำได้ครับนี่สำหรับ ช่างไฟมือสมัครเล่นนะครับนะเอาไปจิ้มครับว่า แผงวงจร ตัวไหนที่ มีไฟมาสายไฟขาดถ้าไฟมาก็จะจิ้มก็จะสว่างเดี๋ยวจะจิ้มตัวนี้ดู นี่ครับ นี่ โอ้ สุดยอดครับ แต่ถ้าจิ้มกับขั้วลบมันไม่สว่างครับนะ ต้องเป็นไฟที่เป็นขั้วบวก เพราะว่าตัวนี้เป็นลบเป็นกราวแล้ว เจอไฟตัวนี้ก็ เอาไปเลียนแบบได้ครับนี่เอา เหล็กแท่งไปเหลาๆแล้วก็ เชื่อมกับไฟแล้วก็ไว้จ้ำไฟดูครับ เป็น กลเม็ดของช่างครับเอาไว้ใช้งานนะครับ ก็ให้มาเช็คระบบไฟไฟเลี้ยวไฟรีไฟหน้าครับ มาดูหน้าปัดของคุณปู่นะครับนะ เดี๋ยว คุณปู่นี่รู้สึกว่าจะเปิดได้ครับตอนนี้ กุญแจ ใช้ได้หรือเปล่า เปิดได้นะเดี๋ยวลองดูก่อน นี่ <laughs> เปิดได้ด้วย โอ้โห เก่าขนาดนี้ยังมีกุญแจเปิดได้ครับแสดงว่ากุญแจเนี่ยมา กับรถเดิมๆเลยครับกุญแจเนี่ย สุดยอด แต่ทำไงจะให้มันใช้งานได้ต้องไปทำยังไงเนาะ เอาครับ เดี๋ยวมาดูไฟครับไฟ ตอนนี้ไฟ หน้าไฟหลังครับจัดเต็มแล้วครับ ไฟหน้าไฟหลังนี่มีหมดเลยครับ ตอนนี้เปิดไฟรีอยู่นะ ไฟรี ไฟเบรกก็ใช้ได้แล้วครับไฟเบรก เหยียบเบรกไปก็สว่างโล่เลยครับ ไฟข้างๆก็ใช้ได้แล้ว เดี๋ยวมาดูช่างสุเมธ เปลี่ยนอะไรบ้างช่าง ฮะ รีเลย์ไม่บอก รีเลย์ช็อตครับ ช่างมีประสบการณ์ครับ ประสบการณ์กับมือเลย เรียกว่า ฝีมือขั้นเทพเหมือนกันนะ เอาไฟสูงต่ำได้ไหม สูง ไฟสูง ต่ำ สูง ต่ำ โอ้ใช้ได้ใช้ได้ ทำเองไม่จบครับต้องถึงมือช่างนะถึงจะจบ เจ้าคุณปู่ของเรา คืออย่างนี้ครับ สวิตช์เดิมนี่ เวลาเปิดไฟรีปุ๊บเนี่ยไฟหน้าก็จะสว่างด้วยนะครับ แต่ทีนี้เราก็จะให้เปลี่ยนสวิตช์ใหม่คือ เปิดไฟรีเฉยๆทำสวิตช์ต่างหากไฟหน้าต่างหากจะได้ไม่กินแบต เพราะว่าไม่งั้นนี่ กินแบตจำนับเลยครับนะถึงเวลา คนเทเลอร์จริงนี่เฉพาะสะพานนี่ก็กินแบตพอสมควรเหมือนกันนะครับ ก็ต้องไล่ระบบไฟอย่างนี้แหละครับเพื่อให้ save แบตเตอรี่นะครับ ดูไฟครับใช้ได้ครับ ไฟสูงไฟต่ำ ระดับไฟอ่ะ ใช้ดีเลย์ใหม่อ่ะ ดีเลย์ช็อตครับ อะไรนะ แล้วสวิตช์ปิดเปิดไฟยัง สวิตช์ปิดเปิดไฟเด้อ ปิดเปิดไฟต่างหากเลย
นี่ก็แยกต่างหาก
แยกต่างหาก ไม่ต้องไปรวมกับไฟรีอ่ะเพราะว่าไฟรีมัน เปิดไฟรีปุ๊บไฟหน้าสว่างด้วยมันกินแบต โอเคครับยังไงก็ เดี๋ยวรอดูช่างครับ เดินระบบหลายจุดเลย ครับว่า คือจบครับออกงานได้จบเลยนะครับ ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมครับ วันนี้เอาเทเลอร์คุณปูมาเข้า อู่ครับเช็คระบบไฟพวกนี้ผมต่อเองหมดครับ แต่ว่าระบบ อะไรที่ซับซ้อนเราก็ให้ช่างเข้ามาดูครับ นะ ก่อนจบก็ฝากกดติดตามกด Subscribe ที่ช่อง YouTube กันด้วยครับนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของ ทีมงานเสี่ยนุ้ยบุรีรัมย์ นะครับ ติดตามทางช่องเพจ Facebook ด้วยครับมีเพจแล้วครับตอนนี้ก็ทำเพจมา ให้เพื่อนๆได้ดูนะครับทางช่องเพจนะครับโอเคครับผม ขอบคุณมากครับ